เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ark Survival Jurassic Plus กันอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวใน part นี้นะครับเราจะไปหาไดโนเสาร์โหดมาจับกันนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ผมมีแฟนเพจแล้วนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันนะครับผม โอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมได้ทำการเพิ่ม mod มาตัวหนึ่งนะครับเป็น mod ที่จะเอาไว้ใช้อัปเกรดโต๊ะ craft ของเรานั่นเองนะครับมันจะได้ สามารถยิงธนูได้ damage แรงขึ้นนะครับผมมันจะได้จับสัตว์ง่ายขึ้นนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสูตร craft นะครับโอ้ เรา craft ไปอันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมขาดเหล็กอีก10อันนะ ผมน่าจะมีอยู่แหละในนี้นะครับผม เอามาเยอะๆก่อนนะครับผมแล้วก็ เอามาสัก10เอามาสัก50อันนะครับโอเค ที่เหลือก็เผาเหมือนเดิมนะตอนนี้ผมก็เผาเหล็กมาได้500กว่าแล้วนะครับผม craft มาเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้มันจะอัปเกรดระดับธนูของเราได้นะครับเป็นระดับ สีฟ้าอะไรทำนองนี้นะครับมันจะได้แบบ โหดขึ้นนะครับผมอุ้ยนี่วางที่พื้นได้ด้วยนะครับเนี่ยวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับใกล้ๆกันนะ วางไปเลยนะครับผม โอเคเรามาดูกันว่าใช้ยังไงนะครับเนี่ยอ๋อน่าจะต้องใส่ลูกธนูเข้าไปนะครับไม่ใช่ธนูสิหน้าไม้นะครับผม แล้วก็ของที่ใช้อัปเดตเนี่ยเอ้ยโอ้ใช้ของนิดน้อยนะครับเนี่ย ใช้ไฟเบอร์กับไม้แล้วก็เหล็กนะครับโอเคใส่ไปเลยนะครับ ผมจะอัปเกรดให้ตันเลยนะครับถ้าอัปเกรดได้นะเพราะว่าเราจะได้ยิงแรงๆเลยนะครับ โอ้เหล็ก500อันหนักเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ อัปเกรดเลยนะครับผมฟึบกลายเป็นสีเขียวนะครับผม อะไรเนี่ย อัปเกรดต่อเลยนะครับฟึบ สีน้ำเงิน โอ้ไม่บอกวัตถุดิบแล้วนะท่านผู้ชม แต่ผมลอง เอากลับที่ตัวก่อนนะครับแล้วก็ ใส่กลับไปใหม่นะครับผมยังไม่บอกนะไม่เป็นไรเราก็ ของน่าจะไม่หมดนะครับผมนะของเราน่าจะเหลือเยอะฟึบอุ้ย โอ้โหเหล็กนี่ผ่านเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมฟึบอันนี้น่าจะขั้นสุดยอดแล้วนะครับ damage ขึ้นไป300กว่าเลยนะท่านผู้ชม จากเดิม100นะครับเนี่ยโอ้โห โอเคแล้วก็เอาของกลับมาก่อนนะ โอ้โหผ่านของไปเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เอาเหล็กมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วผมก็ได้เตรียมลูกดอกยาสลบแบบอย่างดีเอาไว้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับมันยังมีแบบ ลูกดอกที่แรงกว่านี้ได้อีกนะครับเนี่ยจะเป็นสีม่วงเข้มอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่ามันทำยากนะ ผมก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับโอเคถ้าผมจะไปหาสัตว์จับกันนะครับผมแต่ก็ต้องมาดูกันนะว่าจะเป็นตัวอะไร แต่ผมขอเช็คของก่อนว่าครบหรือยังนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นชุดเนื้อพร้อมนะครับผม น่าจะพร้อมนะเดี๋ยวผมเอาเหล็กไปเก็บก่อนนะเหล็กเราไม่ใช้นะครับผม เก็บไปเลยมา ผมจะจับเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับผมส่วนสัตว์กินพืชเนี่ยเราเอาไว้ก่อนนะ part ที่แล้วผมก็ไปฟาร์มเวลนกมาเล็กน้อยนะครับจากเดิมนะ ก็ใส่ speed costume ให้มันด้วยนะครับผมก็ craft มาใส่แล้วครับนี่ผมก็เรียนรู้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ให้นกไปแล้วนะครับผม นี่นะครับเป็น speed 200นะครับผมแล้วก็พามันไปฟาร์มเวลมานะครับผม จะได้สะดวกสบายในการบินหาสัตว์นั่นเอง แล้วก็ทำไอ้นี่มาด้วยนะครับผมเป็นเจ้า spyglass แบบที่มันสามารถส่องค่า stat สัตว์ป่าได้เลยนะครับแล้วก็บอกว่ามันกินอะไรค่าศพเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของ mod Jurassic World นะครับผม เอ็ดมอนโตซอรัสนะอันนี้เป็นบอนโต ผมอยากได้เจ้าตัวสไปโนจาก part ที่แล้วมากๆเลยนะครับเนี่ยยังไม่เจอเลยนะไม่รู้ว่าโดนฆ่าไปหรือยังนะครับ อันนี้ก็เป็นสามเขานะครับผม สามเขาธรรมดาผมเคลียร์เลยแล้วกัน นี่โหนกรถตีแรงมากนะท่านผู้ชม ตรงนั้นอุ้ยตัวอะไรเนี่ย อันนี้เป็นกีก้านะครับผมแต่น่าจะเป็นกีก้าธรรมดานะอันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยยังไงท่านผู้ชมผมเจอแล้วนะเจ้าสไปโนของ Jurassic Park นะครับโอเคเดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะครับผมนี่ปั่นไปก่อนนะครับผมปั่นอีกหนึ่งทีโอ้โหกีก้าดึกมาก กีก้าดึกมากนะครับนกผมจะร่วงไหมเนี่ยมันมีสถานะฟันนะครับผม เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวแปลกๆแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยนกผมจะตายเอานะครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยปั่นก่อนนะครับปั่นก่อน เลือดมันไม่ไหลเลยนะครับท่านผู้ชมเลือดมัน 80,000 เลยอะโอ้โห ผมว่าเราถอยก่อนดีกว่านะเราหามุมดีๆไปยิงเจ้าสไปโนดีกว่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นนี่นะเป้าหมายของเรานะครับผม ผมว่าเรายิงบนนั้นน่าจะจับได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่ยืนกันก่อนนะครับผม อยู่ตรงหน้าผาพอดีนะครับนี่คือโชคของเรานะ โอเคเดี๋ยวผมปรับ passive ก่อนนะครับผม มันจะได้ไม่ไปตีใครนะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนะท่านผู้ชมโอเคมาเตรียมของให้พร้อมเลยนะครับมันอยู่นั่นนะ โอ้มันอยู่ไกลมากเลยท่านผู้ชมจะยิงโดนไหมเนี่ย ผมว่าเราไปล่อก่อนดีกว่านะครับผม โอ้แต่จะล่อยังไงเนี่ยอะไม่เป็นไรนะครับ เราใช้นกแล้วล่อนี่แหละไปฆ่าพวกสัตว์ตัวเล็กๆแถวๆนั้นนะมันก็จะไม่มีตัวอะไรให้กินแต่มันก็จะมากินเราเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นดิปโพโดคัสนะครับเนี่ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับผมชื่อออกจีนๆหน่อยฆ่าเลยแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวผมไปล่อมันใกล้ๆก่อนนะครับผม ถ้ามันเห็นเราเนี่ยมันจะสนใจเรานั่นไง แล้วก็ล่อมาเลยนะครับเอ้า โอ้มันสนใจปลาซิวปลาสร้อยนะครับ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ยโอ้ยล้มเลยครับผู้ชม สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วโอ้ยผมเลือดน้อยด้วย น่าจะโดนพลังหอยตัวเมื่อกี้นะตัวอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม ผมรีบวิ่งก่อนดีกว่า โอ้ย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 จะตายเอาเนี่ยบิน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 โอ้ยผมตายเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็เก็บของมาได้แล้วนะโอ้โหกีก้ามันโหดมากๆเลยนะครับเนี่ยนกผมตายเลยท่านผู้ชมผมคงต้องหาจับนกตัวใหม่ก่อนนะครับ สไปโนเมื่อกี้ที่เราจะจับก็น่าจะโดนมันฆ่าไปแล้วนะเพราะผมกลับมาเก็บของก็ไม่เจอมาแล้วนะ พอผมจะมาเนี่ยตายไปอีก 2-3 รอบนะท่านผู้ชมโอ้โห โคตรเหนื่อยเลยนะไอตัวนี้เนี่ยโหดชะมัดยากเลยนะครับเจ้ากีก้าเนี่ย สัตว์หมดยังสู้มันไม่ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาจับไดโนเสาร์แถวๆนี้แล้วกันนะเพราะว่านกผมตายแล้วนะอาจจะ <laughs> ไปไหนไกลไม่ได้นะครับผม แต่ว่าใน part นี้ เจอแล้วนะครับผม อันนี้เป็นนกนะครับอุ้ยสีสวยด้วยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมยิงสลบไว้แล้วกันนะแล้วก็ยัดอาหารนะครับแล้วเดี๋ยวไปหาตัวดีจับแล้วกันนะ นกผมจะยิงหลับเอาไว้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมทีเดียวร่วงโอ้โห ง่ายดายนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีอาหารเลยนะครับใส่เนื้อไปก่อนก็ได้นะครับจริงๆผมอยากใส่เป็นเนื้อน่องนะ แต่ว่าเราไม่มีนะครับ <laughs> เกาะแตกยับเลยนะครับเนี่ย แบ่งครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ยัดไปเลย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะถ้าผมจะหาสัตว์แถวๆนี้จับก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม มีตัวอะไรน่าจับบ้างเนี่ยโอ้โหตัวที่ผมอยากได้ ดันมาโดนฆ่าไปซะได้นะครับเนี่ย ในน้ำนี่ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ เยอะแยะมากมายตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผม กระเป๋านกผมก็หาไม่เจอด้วยนะที่ขี่ก็หายเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหตัวนี้เวลเยอะนะครับเวล95เลยโอเคแล้วทิ้งไว้ก่อน โอ้เสียดายนะท่านผู้ชมสไปโนอย่างเท่เลยอ่ะโห จับไม่ได้นะครับเนี่ยแต่ผมเดินข้ามไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะ อุ้ยลืมไปว่าในน้ำไม่ปลอดภัยนะครับเนี่ย แต่มันคงไม่มาฆ่าเราหรอกท่านผู้ชมผมมองในแง่ดีนะเพราะฝั่งนี้ไม่มีมอนน้ำเลยนะ โอ้อันนี้เต่านะครับผม สามเขาตัวนี้ก็น่าจะ โหดหรือเปล่า ไม่รู้นะครับเข่ามันจะโค้งๆกับตัวเดิมอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันตอบโต้ท่านผู้ชมหนีก่อนหนีก่อนโอ้โห สัตว์หมดนี้มันทำร้ายเราหมดเลยนะครับเนี่ย ไม่เจอตัวดีๆน่าจับเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิ่งหากระเป๋านกกันก่อนดีกว่านะ ผมขี้เกียจไปทำที่ขี่นกใหม่นะครับอ้ออยู่นี่ไง ผมเห็นมันตายอยู่แถวๆนี้นะครับแต่ว่าตอนแรกกีก้ามันอยู่นะผมเลยไม่กล้ามา นี่นะเอามาให้หมดเลยนะโอ้โหเสียดายมากนะครับนกเราตายนะ ตรงนั้นก็น่าจะเอ้ยอันนี้กระเป๋าใครเนี่ยกระเป๋าอ้อเนี่ยสไปโนท่านผู้ชมโอ้โหเนี่ย ตายนะครับโดนกีก้าฆ่า อย่างเซ็งเลยนะท่านผู้ชมโธ่เอ๋ยนกผมสไปโนผมด้วยไม่น่าประมาทกีก้าเลยนะน่าจะฆ่ามันก่อนนะครับแต่ว่านกเราก็ไม่ค่อยโหดด้วยแหละ มันตีเบานะครับ โอเคผมยิงนกไว้ไหนเนี่ยน่าจะแถวนู้นนะครับผม น่าจะจับตัวแถวนี้ไปก่อนนะเพราะสเตโกอะไรงี้นะน่าจะช่วยฟาร์มได้หรือเปล่า ตื่นหรือยังยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เจ้าตัวนี้เราจับไว้อ๋อใกล้ได้แล้วนะครับเนี่ยกินมา1รอบแล้วนะ เอาถ้าเนื้อน่าจะได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผม ใส่ชุดพวกนี้ก่อนละกันนะ ใส่ไปก่อนนะครับผมไม่ให้เปลือยนะ โอเคมีอะไรใส่ไปก็ใส่นะครับอะไรไม่ใช้ก็ทิ้งไปนะครับผม อันนี้เก็บไว้นะครับ โอ้เกาะแตกหมดเลยนะครับโอ้ skin ทิ้งไปเลยนะครับเอ้ย เผลอทิ้งรองเท้าครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขี้เกียจครับใหม่อยู่นะ โอเคแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับพวก skin พวกนี้ อันนี้ทิ้งไม่ได้นะครับโอเคอะ ทิ้งไปเลยนะครับไม่จำเป็นแล้วนะ เก็บไว้ประมาณนี้ โอ้เสียดายนะครับ นกผมดามาตายจะได้แล้วได้ตัวใหม่ตัวนี้แล้วว่าเราต้องตั้งชื่อแล้วแหละท่านผู้ชม มันจะได้แบบโหดๆนะตัวนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจับนกได้แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีนกเนี่ยเราหาสัตว์จับยากจริงๆนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จับได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ โอ้โหเอาปีกสีเขียว เอาชาเขียวแล้วกันนะเอาตั้งชื่อว่าอะไรดีเอามัทฉะแล้วกันนะครับ ตามชื่อเจ้าตัวเซนเซิร์ฟออนไลน์เลยโอเคมัทฉะ ใส่ที่ขี่ให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะใส่เลยนะครับ อะไรเนี่ยอ๋อตรงอันนี้เป็น costume นะครับเดี๋ยวเราอัพน้ำหนักก่อนเลยนะน้ำหนักมาน้อยเกินไปนะครับ โอเคปะ มาลองขี่ดีกว่าแล้วก็ฟาร์มเวลก่อนเล็กน้อยนะ มันจะได้มีความสามารถในการสู้ตัวอื่นได้นะครับผม ไม่งั้นเนี่ยตีพาราซอยยังไม่ตายเลยท่านผู้ชม ฟาร์มเวลสักหน่อย นี่นะครับผมโอ้โห stamina ลงเร็วมาก โอ้โหไม่ตายเบามากเบามาก ไม่มีสไปโนมาเกิดแล้วท่านผู้ชมเสียดายมากนะแต่ว่าน่าจะมีเกิดอีกแหละมันเกิดไม่ยากนะครับผม อยากได้มากๆเลยนะครับหน้าตัวนั้น ตายแล้วเรียบร้อย กินเนื้อโอ้ย stamina หมดนะครับผมอุ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรอีก เดี๋ยวผมให้มันรี stamina แป๊บหนึ่งนะครับผม อ๋อน่าจะมาตอมศพนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เก็บเนื้อมาเก็บเนื้อมาโอเคแล้วเรามาอัพ damage ไปเลยนะครับอ่ะจะได้ฟาร์มเวลเร็วๆนะครับเนี่ย ปั่นเลยมาใครจะเอากับผมมานี่ล่วงให้หมดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มศพตรงนั้นหน่อยนะที่เราฆ่าไว้นะครับ ที่เจ้านกอุ้ยกีก้ามันยังอยู่เลยท่านผู้ชม ผมไม่ยุ่งดีกว่านะไอตัวนั้นเนี่ยไม่เอาแล้วเข็ดแล้วนะครับผม อ่ะ stamina up ไปเลยนะครับผม 2,000 เลือดเดี๋ยวค่อยอัพนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ จอแดงนะครับผมแล้วก็ speed costume ใส่ไปเลยนะครับผม ไปหาตัวจับดีกว่าท่านผู้ชม โอ้เสียดายนะเจ้าตัวเก่าเรา ไม่เป็นไรนะได้มัทฉะมาใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมรี stamina มันแป๊บหนึ่ง ตรงนั้นเอ้ยตัวอะไรเนี่ย อุ้ยตัวใหม่อีกแล้วนะครับเนี่ย คาชาโรดอนโตซอรัสนะครับผม ของ mod Jurassic แน่เลยอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ตัวใหม่นั่นเลยครับเนี่ยแต่ว่ายังไม่ถูกใจนะเอ้ย อันนี้ก็ตัวใหม่เดี๋ยวท่านผู้ชมเอาโลซอรัสนะครับ แต่ว่ารูปร่างเนี่ยไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจอสไปโนอีกตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสู้ตัวนั้นได้หรือเปล่านะไอตัวที่มันตีอยู่นะครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ ทีเล็ก อุ้ยอุ้ยตัวนี้โหดนะครับเนี่ย นี่3ทีตายนะครับผมอุ้ย อ๋อมันคำรามได้ครับท่านผู้ชมผมว่าไอ้กีก้าตัวนั้นน่ะก็น่าจะเหมือนทีเล็กตัวนี้แน่เลย มันคำรามได้นะครับผม อ่ะยิงให้หลับไปก่อนครับตีมัน นี่นกผมบอกเลยว่าโหดมาก จอดก่อนลูกจอดก่อน อุ้ยมันบินวนนะครับมันบินวน ลงจอดเลยโอเคครับผมเกือบตายอีกแล้ว หัวตกนกเมื่อไหร่เนี่ยมีร่วงนะ เวลามันคำรามเนี่ยมันทำให้เราตกสัตว์ได้นะครับผมลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยมันเป็นสัตว์มอดนะครับ ต้องระวังดีๆเลยนะครับเนี่ย โอเคสไปโนตอนนี้ก็ โล่งๆนะครับผมไม่มีใครกำลังรังแกมันอยู่นะ โอเคผมขอเคลียร์มดก่อน มดเยอะมากนะครับโอเคแล้วก็ลงจอดอัพ damage หน่อยนะครับผม เลือดเดี๋ยวค่อยอัพนะ อุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยโดนอีกแล้วนะผู้ชม ตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ย golem ไม่ใช่นก ไม่ใช่นกแต่เป็น golem โอ้ยตายเลยครับ rock elemental
A few moments later.
ท่านผู้ชม นกผมตายอีกแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห ผมอุตส่าห์จับมาโอ้โหตายเลยเอ้ยได้หัวใจกีก้าวด้วยนะครับอ่ะ ท่านผู้ชมนกผมตายอีกแล้วโอ้โห อะไรกันเนี่ยโอ้โหมันโหดอย่างนี้นะครับเนี่ย ไหนๆแล้วก็มาเก็บศพแล้วผมอยากจะเอาอะไรติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ต่อให้นกผมจะตายไปกี่ตัวผมก็ต้องได้สไปโนมาจับนะครับผม ยิงไปเลยโดนหรือเปล่าโดนนะครับผม เอาดอกเดียวหนีเลยเหรอเดี๋ยวผมขอส่องค่าสลบมันนิดนึง โอ้ขึ้นมา1,000เดียวเองนะครับ มีโอ้โหเลือดมัน ค่าสลบมันตั้ง 40,000นะครับเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย อ้าววิ่งหนีไปไหนแล้ววะ อะไรกันครับเนี่ยทำไมสไปโนผมหนีไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่นะครับเนี่ย งี้ก็เสร็จผมมาเด เดี๋ยวผมขอหาจุดดีก่อนตรงนี้เลยนะครับอ่ะ ดอกสุดท้ายกับสไปโน มาผมจะระยะประชิดเลยนะ นี่ไงล่ะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าคำรามมึงอย่าคำรามขอร้อง กูไปละกูไปละจ้ากูไปละจ้าไม่อยู่ละจ้า อย่าตามมาครับอย่าตามมาครับนี่ผมวิ่งเร็วนะบอกให้ ผมวิ่งเร็วนะบอกให้ อุ้ยเลือด 9,000 อุ้ยไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ สู้ไม่ได้นะครับ สวยแล้วไงสวยแล้วไง เจอเจ้าป่าด้วยนะครับเนี่ย ติดบั๊กไปดิติดบั๊กไปดิเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการล่อมันนะครับแล้วก็ วิ่งนะครับผม ผมว่าเราต้องจับตัวบินได้ที่โหดแล้วแหละ ถ้าเราจะเจอแบบนี้นะครับเนี่ยนกมันไม่ไหวนะ โอ้โหตรงนั้นมีกีก้าอีก เฮ้ยทำเป็นมองไม่เห็นผมเถอะ โอ้ โอ้มองเห็นผมอีก เห็นจริงปะเนี่ยอ้าวไม่เห็นแล้วนะครับขี้ลืมจริงๆเลย กีก้าตัวนั้นก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับผมแต่ว่าเป็นกีก้าแบบมินินะกากๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้ว โอ้เกือบไม่รอดนะครับเนี่ยแต่ผมขอทำเจ้าโอโซคาร์บก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้มันแอบวิ่งไปกินน้ำมานะครับเนี่ย ต้องหาจุดสร้างแถวนี้นะครับ สร้างมาก่อนเลยนะเจ้าโต๊ะโอโซนะครับอ่ะ ต้องการไม้ด่วนๆเลยนะครับ ไม้ใส่ไปใส่ไป เอาเป็น foundation มาสักอันหนึ่งนะครับอ่ะ เอาสบายๆสักอันนะ โอเคแล้วก็วางเลยนะครับผม จะได้เผาเหล็กกันนะ เตาเผามา โหจับสไปโนลำบากจริงๆนะท่านผู้ชม แล้วก็ฟาร์มเหล็กมา อ่ะครบแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนผมเห็นคนคอมเมนต์ว่าใช้คบเพลิงใช้เชื้อเพลิงที่เป็นไม้จะดีกว่านะครับผม แล้วก็ฟาร์มมาเลยโอ้ยอันนี้ดอกฟันก้อนวูดนะครับ โอ้แถวๆนี้มันไม่มีแบบไม้ธรรมดานะเอางั้นเราใช้ฟันก้อนวูดแล้วกันนะ โอเคแล้วโต๊ะเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นะครับ เผาเลยครับผม เหล็ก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 อยู่นี่ฟึบฟึบเอ้ยใช้ฟันก้อนวูดแล้วกันนะครับ อันนี้เผื่อต้องใช้คราฟของนะ เผาเลย เราเผาสักครู่นะครับแต่เราไปจับสไปโนเลยแล้วกันนะไม่ใช่จับสิเอาอาหารใส่นะ ผมระเบื่อทีเล็กจริงๆเลยถ้าผมเข้าไปใกล้เนี่ยมันต้องคำรามใส่ผมอีกแน่ๆเลยเนี่ย มันอยู่แถวๆสไปโนด้วยนะครับนะอยู่ใกล้แค่นี้เอง ไปเถอะขอร้องละไปชุ สไปโนเราเลือด 7,000 นะครับมันเลือด 9,000 ผมไม่อยากเสี่ยงให้มันสู้กันนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอที่ขี่ก่อนแล้วกันมีที่ขี่ก็ safe กว่านะถ้าเราได้ควบคุมมันนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้เหล็กมา55อันแล้วนะครับมาครับกันเลยนะครับผม เฮ้อเหนื่อยมากนะครับ part นี้เนี่ยเสียนกไปถึง2ตัวเลยนะครับ ถ้าสไปโนโดนฆ่าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า part นี้เป็น part ที่โคตร fail เลยนะครับเนี่ย ครับอย่างนานเลยนะแต่ผมบอกเลยว่าไอ้2ตัวนั้นนะเจอแน่เจอแน่ ทำลูกเราไว้เยอะนะครับผม กีก้าเนี่ยมันอาจจะกากนะแต่ว่าไทแรนโนซอรัสเนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะครับ กีก้า mod ถ้าเทียบกับของ Official เนี่ยคนละเรื่องเลยนะเลือด 80,000 นะครับของ Official อะ ที่เราโดนมันฆ่าไปนะครับผมอ่ะเอาไปเลยเนื้อน่องนะครับผม หิวยังลูก อ้าวกินอะไรอีกอะ โอ้มันกินเนื้อปลาท่านผู้ชมปะโถเอ๋ย มันไม่ได้กินเนื้อน่องนะครับเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์มปลาแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับผมเอาละครับตอนนี้ผมก็รอจนมันจับได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหพอจับได้เสร็จเนี่ยเวล134เลยนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาลองขี่มันกันดีกว่านะครับผมอ่ะใส่ที่ขี่เลยนะฟึบแล้วก็ โอ้ stat มาดีมากนะครับเลือดนี่เป็นหมื่นเลยนะครับเนี่ย up damage เลยแล้วกันนะ นี่โอ้โห โหเสียงคำรามนี่ยังกับในหนังเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าวโคตรเท่นะครับเนี่ยโอ้โห โคตรเท่นะท่านผู้ชมแต่ว่าที่ขี่เนี่ยเราตัว <laughs> เราจะบักทะลุทะลุหน่อยนะครับผมนะโอเคเรามาลองกันดีกว่านะครับผม เดินค่อนข้างช้าเลยนะครับเนี่ย ผมว่าเราไม่ควรลองกับเจ้าพวกนั้นแต่ว่าลองดูหน่อยก็ไม่เสียหายนะครับผม มา ไม่น่าตายนะครับ กัดไปเลยนะครับนี่โอ้โหโหดมาก โอ้โหกัดแรงมากท่านผู้ชม นี่3ทีล่วงนะครับผม นี่ล่วงไปล่วงไป โหดมากโหดมากทีเล็กเอ๋อทีเล็กเอ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดเราสะดุ้งเหมือนกันนะครับเนี่ย มาไหวนะครับผมไหว กัดอีกทีนึง เรียบร้อยครับผม ให้มันรู้ว่าใครชนะนะครับผมจริงๆในหนังเนี่ยเราก็สู้ทีเล็กชนะนะโอเคเราอัพนี่ไปก่อนนะครับผมเลือดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยอัพแล้วกันนะเพราะมันขึ้นช้านะ น้ำหนักก็มาดีแล้วนะครับ speed หน่อยนะ speed มาน้อยนะครับแล้วก็อัด damage เลยนะครับผม speed เนี่ยเรายืมเป็น speed costume ของเพทราดอนก็ได้นะครับ มาโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ จัดหนักจัดเต็มนะครับผม อ่ะเราไม่ใส่ speed costume แล้วกันนะครับผมลองเดิมๆกันนะ โอเคมา เราจะลองฟาร์มเวลที่ป่านี้เลยนะครับผม คาโน่อ๋อคาโน่ คาโน่ ข้างหน้านี้ก็แกลิมิมัสนะครับผมเรียบร้อยเฮ้ยเทเลซิโนซอรัส มอดนะครับผมอุ้ยอุ้ยปิวเลยนะครับผม ข้างบนนี้ก็รังผึ้งเราไม่ยุ่งนะครับ มาตรงนี้นี่ไดโนเสาร์ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพื่อความมันเดี๋ยวเราใส่ speed costume เลยแล้วกันนะครับเป็นของเทราโนดอนนะ 200% แล้วก็อัพไปเลยนะครับผมดูซิว่าจะเร็วเกินไปหรือเปล่า โอ้กำลังดีนะครับเนี่ยดีเลยนะครับผม มันทำให้หันหัวง่ายด้วยนะครับ อ่ะกินไปเลยนะครับ ข้างหน้าตรงแม่น้ำนะครับผมเห็นมี ศึกใหญ่ๆย่อมๆได้เลยนะครับสัตว์เยอะมากนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ บอกเลยว่าสไปโนเราโหดมากครับผมเรียบร้อยแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห โดนกัดนะปิวเลยนะครับผม นี่ที่มันฆ่ามานินมังกรเรานะครับผม ผมบอกเลยว่าต้องมีล้างแค้นอ่ะต้องจัดการต้องกีก้าตัวนั้นให้ได้นะครับผม ลองดู speed ว่ายน้ำอุ้ย speed ว่ายน้ำกลางๆนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย ฝูง raptor jurassic นะครับผมนี่อิสลานูบานะครับผมล่วงให้หมด ได้ DNA มาด้วยนะครับเนี่ยรู้สึกว่าจะเอาไปทำแบบพวกไฮบริดได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับโอเคแล้วก็ต่อด้วย ฝูงของตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็แมนติสนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้โห organic polymer เพียบเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ด้วงนะครับโอ้ยด้วงอะไรเนี่ย โอ้ยเฮ้ยถึกมากท่านผู้ชม ต้องกัด3ทีเลยนะครับเนี่ย ตัวพิลึกกึกกือนะครับตัวใหม่นะ แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้นะครับผม ทีเล็กด้วยเรียบร้อย มันแต่ละตัวให้เรากัดเนี่ยมันจะปลิวหมดเลยนะครับท่านผู้ชม มาแบ็คคิโอเหรอแบ็คคิโอโอ้โห เราแรง damage เราแรงมาก นี่บอนโตรก็ไม่เว้นนะครับผมสเตโกเอาหน่อย ไปกันต่อในน้ำเลยนะครับผมอุ้ย โอ้โหเพียบเลยนะครับแค่เหยียบก็ตายแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชม มาจันก้าแอปเปิลแลนด์สเตโกก็ไม่รอดนะครับผมเทค drop อะไรเนี่ย โอ้ไม่ drop element นะครับแต่ drop เป็น element dust นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ เทคสเตโกไม่ใช่สิตัวนั้น ตัวนี้ครับผมอัลฟาเฮ้ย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 เสียงโทรศัพท์ท่านผู้ชม อย่างกับในหนังเลยนะครับเนี่ยเวลามันกินคนเข้าไปเนี่ยแล้วแบบคนมีมือถือมันก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับผม ผมว่าเราต้องลองหน่อยแล้วอ่ะเจ้าตัวเนี้ยไม่รู้นะว่าไหวหรือเปล่า มาเรียบร้อยครับผมทีเดียวร่วงโอ้โห ได้อัลฟาบัตมาด้วยนะครับ ต้องไปลุยกันฝั่งนู้นหน่อยเลยครับ นี่เรียบร้อยโอ้โหอัลโลซาลัสร่วงนะครับผม มีตัวชื่อแปลกๆด้วยนะครับ ทีเล็กนะครับผมอันนี้ของ original นะ อยากเจอเจ้าตัว Reaper ที่มันฆ่าเราจริงๆเลยนะครับเนี่ย ผมว่าตัวนั้นน่าอาจจะไม่ได้ฆ่าเราหรอกนะครับแต่เราน่าจะโดนเสียงคำรามจากอีกาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค ในป่านี้มีตัวอะไรหรือเปล่าในน้ำเนี่ยก็ตอนตรงนี้มันเป็นแบบริเวอร์นะครับเลยไม่ค่อยมีแบบพวกสัตว์เกิดนะไอตัวนี้ไงที่มันฆ่าเราตอนต้นเกมนะครับเรียบร้อย นี่มัน part แห่งการ revenge เลยนะครับเนี่ยแก้แค้นนะ ตัวอะไรเนี่ยครับโอ้ตัว Jurassic Park Stego ร่วงนะครับผม ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้กลุ่มไดโนเสาร์นะครับกัดให้หมดกัดให้หมดเอ้ยโอ้ตัวอะไรวะเนี่ยตีเรามีสะดุ้งนะครับเมื่อกี้ โอ้โหล้างบาง ไดโนเสาร์ในป่านะครับเอายังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ ล่วงให้หมดนะครับผมนี่โอวีแรปเตอร์ อุ้ยมาโผล่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้นะครับผมจริงๆผมอยากลองบูใต้น้ำมากๆเลยแต่ว่าไม่มีตัวให้ตีนะครับ แต่ผมไปลองไปหาสู้แถวๆบ้านดีกว่านะครับผมทางกลับบ้านเราก็ เปิด map ขึ้นมาเลยนะแต่ก่อนอื่นต้องปิดกล้องก่อนนะครับผม ข้างหน้านี้นะครับเป็นบ้านเรานะโอเคเรายังไม่หลงนะท่านผู้ชม เอาล่ะครับถ้างาน part นี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เสียงโทรศัพท์ดังอีกแล้วนะท่านผู้ชม น่าจะเป็นเสียงเหมือนในหนังเลยนะครับเนี่ยเจ้าเสียงนี้นะ โอเคก็ถ้า part หน้าเราจะมาจับตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมมันด้วยนะครับผมก็อาจจะมาจับเจ้าตัวนกตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันดูโหดดีนะแล้วก็เป็นนก mod ด้วยนะครับผม แต่ก่อนเราจะไปเนี่ยแต่ผมขอลองอะไรนิดนึงนะครับผม ลืมไปเลยว่ามันอาจจะมีท่าอะไรนะครับผมอ่ะ อ๋อมีท่าคำรามด้วยนะครับเนี่ยกดตัว C นะโคตรเท่เลยนะครับผม คำรามนี่ครับผม เสียงนี่เหมือนในหนังเลยนะ โอเคก็งั้นก็ bye bye ครับผมก็มีอะไรก็สามารถทักเพจผมได้ตลอดเลยนะครับถ้าผมว่างผมก็จะไปตอบนะ ก็สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย โย่